คุณจะพบทะเลสาบอันงดงามหลายแห่งในรัฐลุยเซียนา แต่หนึ่งในนั้นโดดเด่นกว่าที่อื่นๆ ทะเลสาบลึกแห่งนี้สงบและสวยงาม แต่ต้นกำเนิดของมันเชื่อมโยงเป็นอย่างมากกับเรื่องราวของภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนระบบนิเวศทั้งหมด ภัยพิบัติที่ผู้คนสามารถรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดของคนเพียงคนเดียว ในการค้นหาประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของทะเลสาบพินยอ ให้ย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 40 ปีที่แล้ว มันคือปี 1980 เช้าตรู่ของวันที่ 21 พฤศจิกายน คนงานหลายคนเริ่มกะทำงานของตัวเอง พวกเขาค้นหาน้ำมันต่อ การเจาะบนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลสาบพินยอขนาดเล็กถือว่าเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการนี้ ความลึกของทะเลสาบแห่งนี้อยู่ที่ประมาณ 3 เมตร หากให้ผู้ใหญ่ยืนตรงก้นทะเลสาบและชูมือขึ้น ปลายนิ้วของพวกเขาจะแตะผิวน้ำ ทุกอย่างเป็นไปโดยไม่มีปัญหาในตอนแรก แต่แล้วเครื่องเจาะก็หยุด ดูเหมือนว่ามันจะติดขัดที่ด้านล่าง คนงานพยายามที่จะทำให้มันทำงานอีกครั้ง แต่ไม่สามารถทำได้ เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป และคนงานได้ยินเสียงดังมาจากด้านล่าง ในขณะนี้แท่นขุดทั้งหมดเริ่มเอียงลงน้ำ คนงานบนแท่นตระหนักดีว่ามีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น พวกเขาจึงวิ่งไปที่ฝั่ง จากนั้นมีเสียงดังกังวานตามมา แท่นขุดเจาะขนาดมหึมามูลค่า 5 ล้านเหรียญที่มีความสูงเท่าอาคาร 15 ชั้นกำลังจมลงไปในน้ำอย่างช้าๆ แต่ความลึกของทะเลสาบนั้นไม่ได้มากกว่าอาคาร1ชั้นเลย มันเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ลองนึกภาพน้ำกำลังระบายออกจากอ่างเก็บน้ำผ่านรูระบายน้ำ สิ่งเดียวกันนี้กำลังเกิดขึ้นกับทะเลสาบในขณะนี้ เครื่องเจาะได้เจาะรูเล็กๆบนผนังของเหมืองเกลือ ซึ่งมีอุโมงค์ลอดผ่านหินใต้ทะเลสาบ และตอนนี้น้ำหลายล้านแกลลอนกำลังทะลักลงในอุโมงค์เหล่านี้ แรงดันที่สร้างขึ้นนั้นมากกว่าแรงดันน้ำดับเพลิงถึง 10 เท่า คนงานเหมืองได้ค้นพบเกี่ยวกับหายนะนี้ขณะที่น้ำท่วมอุโมงค์ พวกเขากำลังพยายามหนีอพยพออกจากเหมือง ผู้คน 50 คนกำลังเคลื่อนที่ผ่านน้ำและโคลน โดยใช้รถรางของเหมือง ลิฟต์ช้าๆสามารถบรรจุได้ครั้งละ 8 คนเท่านั้น ต้องใช้เวลาในการอพยพคนงานเหมืองทั้งหมดถึง 7 ครั้ง คุณลองนึกดูสิว่าคนที่อยู่ท้ายแถวรู้สึกอย่างไร มีน้ำท่วมรุนแรงอยู่ข้างหลังคุณ มีผู้คนหลายสิบคนและลิฟต์ช้าๆ1ตัวอยู่ข้างหน้า แต่โชคดีที่ทุกคนสามารถหลบหนีได้ น้ำได้แทนที่อากาศจากเหมือง โดยบีบอัดมัน อย่างแรกมันทะลุผ่านอุโมงค์ทั้งหมด แล้วมันก็ออกมาพื้นดินในรูปแบบของน้ำพุร้อนใต้ดิน แต่ภัยพิบัติไม่ได้จบแค่นั้น มีการก่อตัวเป็นกรวยขนาดใหญ่อยู่กลางทะเลสาบ รูขยายตัวและดึงน้ำเข้าไปข้างในมากขึ้น พื้นดินรอบทะเลสาบเริ่มพังทลายและตกลงไปในเหมือง ควบคู่ไปกับดิน กรวยน้ำดึงเรือบรรทุก 11 ลำ เรือลากจูง แท่นน้ำมันทั้งหมด และต้นไม้จำนวนมากลงไป ชายหาดทั้งหมดรอบทะเลสาบหายไป ถ้ำเกลือมีน้ำมากจนทิศทางของการไหลของแม่น้ำใกล้ที่สุดเปลี่ยนไป ตอนนี้ไม่เพียงแต่ในทะเลสาบเท่านั้น แต่น้ำจากบริเวณโดยรอบก็ท่วมเหมืองด้วย กรวยน้ำกำลังขยายจากด้านข้างคุณจะเห็นการก่อตัวของน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง 50 เมตร ซึ่งเป็นความสูงของอาคาร 16 ชั้น ในขณะนี้มันเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในรัฐลุยเซียนา โชคดีที่การทำลายล้างอยู่ไม่นาน 2 วันผ่านไป เหมืองถูกน้ำท่วมอย่างสมบูรณ์ กรวยน้ำหายไป น้ำสงบลง เมื่อหลายวันก่อนมันเป็นทะเลสาบน้ำตื้น ตอนนี้ก้นทะเลสาบใหม่อยู่ที่ความลึกประมาณ 60 เมตร มันเปลี่ยนระบบนิเวศไปเลย ปลาและสัตว์สายพันธุ์ใหม่ปรากฏขึ้นที่นั่น บริษัทขุดเจาะจ่ายเงินค่าปรับ 45 ล้านดอลลาร์เพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถานประกอบการที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมด แน่นอนว่าผู้คนได้ตรวจสอบสาเหตุของภัยพิบัติครั้งนี้ กลับกลายเป็นว่าวิศวกรผิดพลาดในการดูแผนที่ เขาคำนวณเพื่อเลือกพิกัดการขุดเจาะไม่ถูกต้อง และไปยังเหมืองเกลือแทน มีทะเลสาบอีกแห่งที่มีกรวยขนาดใหญ่อยู่ภายใน และยังเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นด้วย แต่คราวนี้ผู้คนสร้างมันขึ้นมาโดยตั้งใจ ยินดีต้อนรับสู่แคลิฟอร์เนีย สู่ทะเลสาบเบอร์รี่เอซ่า ก่อนหน้านี้มีเมืองเกษตรกรรมเล็กๆที่ชื่อว่ามอนติเซโลใกล้ทะเลสาบ ในศตวรรษที่ผ่านมา ผู้คนสร้างเขื่อนที่นี่ แต่ในช่วงฤดูฝน ระดับน้ำในทะเลสาบจะสูงขึ้นและไหลท่วมขอบเขื่อน น้ำท่วมดินและชะล้างถนน คุณต้องสร้างเขื่อนให้สูงขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาใช่ไหมล่ะ มันค่อนข้างสมเหตุสมผลเลย แต่วิศวกรของเมืองมีไอเดียที่ดีกว่า พวกเขาขุดหลุมใกล้ทะเลสาบและปูด้วยคอนกรีต มันมีลักษณะเป็นอุโมงค์กลมกว้างทอดลงสู่พื้นดิน ในช่วงฤดูฝน ระดับน้ำจะสูงขึ้นถึงบ่อ และน้ำหลายล้านแกลลอนจะไหลลงไป มันมีลักษณะคล้ายรูระบายน้ำขนาดใหญ่ในห้องน้ำ น้ำทั้งหมดที่ไหลเข้ารูจะเคลื่อนที่ผ่านอุโมงค์แนวนอน และเข้าไปในอ่าวที่ใกล้ที่สุด นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประสิทธิภาพและผลประโยชน์ แถมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นักสเก็ตบอร์ดก็ชอบที่จะไปเที่ยวที่นี่ เมื่อระดับน้ำต่ำ มันจะลงไปรวมกันที่อ่าวที่ใกล้กับจุดที่น้ำไหลออก อุโมงค์กลมเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นสเก็ตบอร์ด เรากำลังย้ายไปที่ทะเลทรายเยเมน ที่นั่นเรากำลังมองหาหลุมอยู่ แต่คราวนี้ไม่มีทะเลสาบ หลุมนี้มีขนาดเท่าสนามบาสเกตบอลอยู่กลางทะเลทราย นักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่รู้ว่าอะไรอยู่ที่ก้นหลุม หรืออะไรเกิดขึ้น แต่ชาวบ้านมั่นใจว่าหลุมนี้เป็นประตูสู่โลกใต้ดินที่วิญญาณชั่วร้ายอาศัยอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในทั้งหมดนี้ หลุมยักษ์ในเยเมนก็ยังทำให้คุณกลัวได้ บางครั้ง เสียงแปลกๆและน่ากลัวก็มาจากส่วนลึกของขุมนรกสีดำนี้ และมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของไข่เน่าลอยออกมาจากที่นั่นอยู่เสมอ หลุมมืดมากจนดูดซับแสงแดด คุณจะไม่เห็นอะไรเลยแม้ว่าคุณจะส่องไฟฉายเข้าไปข้างในก็ตาม ผู้คนได้ศึกษาสถานที่นี้ด้วยเครื่องมือที่ช่วยเหลือได้ อย่างเลนส์ optical และโดรนอันทรงพลัง แต่พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดอันน่าสะพรึงกลัว จากระยะไกล สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนหยดสีดำที่อยู่กลางผ้าใบทรายสีทอง แม้กระทั่งตอนนี้ หลุมยักษ์ในเยเมนยังเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่มีการศึกษาน้อยที่สุดในโลก แต่เมื่อเร็วๆนี้ กลุ่มผู้กล้าหาญได้ลงไปใต้ดิน พวกเขาพบหินย้อย งู และแม้แต่น้ำตกที่นั่น นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามค้นหาว่าหลุมนั้นปรากฏได้อย่างไร และมีอายุเท่าใด บางคนบอกว่า หลุมนี้เกิดจากงานก่อสร้างตอนที่นักธรณีวิทยากำลังเจาะดินเพื่อค้นหาแร่ธาตุ กระบวนการเจาะทำให้พื้นผิวดินถล่ม และตอนนี้เรามาเยี่ยมชมหลุมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำปริมาณมหาศาลกัน มันคือร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา นี่คือหลุมที่ลึกที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกใกล้กับหมู่เกาะมาเรียนา มันลึกมากจนสามารถใส่เอเวอเรสต์ลงไปได้หนึ่งลูกครึ่ง ในการดำน้ำลึก คุณจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถทนต่อแรงดันน้ำที่รุนแรงได้ มันควรจะเป็นยานสำรวจน้ำลึกที่แข็งแรงและมีออกซิเจนเพียงพอ มันแพง แต่การเดินทางนั้นคุ้มค่า ในร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา คุณจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งคุณไม่เคยได้เห็นบนพื้นผิวหรือในภูมิภาคอื่นๆของมหาสมุทร เครฟิชและจุลินทรีย์ที่เป็นพิษกินสารที่ดูเหมือนน้ำมันอยู่ที่นี่ คุณสามารถพบปลาที่มีร่างกายโปร่งใส มองเห็นอวัยวะและโครงกระดูกของพวกมัน คุณสามารถเจอสัตว์ประหลาดที่มีฟันที่น่าขนลุกคล้ายกับปลาตกเบ็ดว่ายน้ำผ่านไป สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดูบอบบางและไม่เป็นอันตราย แต่ลองดูคุณสิ คุณอยู่ในยานสำรวจน้ำลึกที่ทำจากโลหะผสมจากโลหะหลายชนิด แรงดันน้ำที่นี่สามารถเปลี่ยนรถธรรมดาให้เป็นขนมปังแบนๆได้เลย แต่ปลาเหล่านี้ซึ่งมีลำตัวโปร่งใสที่อยู่ที่นี่ กลับว่ายไปมาประหนึ่งอยู่ในสระน้ำ